เอาละค่ะก็ ด้านหน้าที่ไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างบนนะคะเป็น presentation เดี๋ยวเราจะพาไปที่โกเบประเทศญี่ปุ่นนะคะ ราบเป็นหน้ากลองจะเป็นอย่างไร แต่ว่ามีบ้านบางหลังนะคะที่ยังคงอยู่ได้ดูสิคะว่าเขาใช้ระบบอะไรในการก่อสร้างนะคะ สำหรับท่านที่เข้าไปแล้วนะคะสวมหมวกอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จับราวไว้นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่เคยเจอเลยนะคะแผ่นดินไหว7 ริกเตอร์
ที่วันนี้ยังมีบ้านบางหลังอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย สืบทราบสาเหตุมาจากบ้านแต่ละหลังนั้น ใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างด้วยระบบโมดูลาร์และมีโครงสร้างเหล็กที่เป็นเหล็กประเภทเดียวกับอาคารสูงเป็นส่วนประกอบหลักของบ้าน ข้อพิสูจน์ความแข็งแรงมาจากห้องทดลองในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่เผชิญสถานการณ์แผ่นดินไหวมานับครั้งไม่ถ้วน ได้ทดสอบบ้านระบบโมดูลาร์ให้สามารถทนแรงสั่นสะเทือนเสมือนเกิดแผ่นดินไหวจริง ผลปรากฏว่าบ้านระบบโมดูลาร์นี้ผ่านการทดสอบ ซึ่ง SCG ก็คำนึงถึงความปลอดภัยในการอยู่อาศัยเช่นเดียวกัน จึงได้นำเทคโนโลยีการก่อสร้างแบบเดียวกันนี้ มาสร้างบ้าน SCG HEIM เพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจ
เดี๋ยวลองดูว่าถ้าสั่นสะเทือนขนาดนี้บ้านที่คุณอยู่ณปัจจุบันจะเป็นยังไงนะคะ
และวันนี้ เราได้นำส่วนหนึ่งของบ้านแห่งนวัตกรรม SCG HEIM มาไว้ที่นี่ ให้คุณได้เข้ามาทดสอบความแข็งแรงภายในโครงสร้างบ้าน ซึ่งถือเป็นตัวอย่างการทดสอบความแข็งแกร่งครั้งแรกในเมืองไทยกันเลยทีเดียวค่ะ นี่เป็นการจำลองเหตุการณ์แผ่นดินไหวเทียบเท่าความรุนแรงเมื่อครั้งเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นในปี 1995 แต่แม้ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวในระดับที่รุนแรง บ้านระบบโมดูลาร์ก็ยังแข็งแกร่งทนทาน และนี่คือส่วนหนึ่งของคุณสมบัติของบ้านแห่งนวัตกรรม SCG HEIM
ขอเสียงปรบมือให้กับ SCG HEIM ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ถือว่าเป็นการสั่นสะเทือนที่แรงมากๆนะคะ ญี่ปุ่นเจอมาแล้วนะคะในปี 1995 ลองคิดเล่นๆดูว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เกิดในเมืองไทยนะคะ คุณจะทำยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปสัมผัสกับ SCG HEIM ได้ค่ะ ที่ Model House ของเรานะคะ CDC นะคะ Crystal Design Center นะคะ หรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ www.scgheim.com ค่ะสำหรับตอนนี้